FC ทุกท่านนะคะ
รถ พอดีเลยคุณผู้ชมดู
นี่นะคะ ก็มาขนของกัน มาถึงแล้ว
เอาเลยนะครับ เอาเลยครับ
เดี๋ยวเราก็ค่อยมาแยก
โอ้ นี่ของฝากไว้ด้วยหรือ ไว้บนโต๊ะก่อนใช่ไหม โอ้
เส้นก๋วยเตี๋ยวกี่ถุงเนี่ย
ตั้งก่อนตั้งก่อน
ถั่วลิสงใหม่ๆสด
โอ้คั่วสดคั่วสด
แยก
โอ้นี่ลูกชิ้นเหรอ
ลูกชิ้นหมู
โอ
เดี๋ยวเราจะเป็นคน
้
กี่กิโลเนี่ย
ปีน ป้าต้นพี่ใหญ่สูงมากเลย
อืม
โอ้ย นี่ไงเสือเขาซื้อมาให้ใส่ทุกคน
อ๋อ
อุ้มตูดด้วยนะ อุ้มตูดด้วยนะ
เรื่องกันเปื้อน
ระวังตูดระวัง
ไม่ใช่
อันนี้ต้องจับตูดมันไว้ให้แน่น
ตูด จับตูดไว้นะครับ
นี่หัวเลยนะ นี่หัวแล้วต้มเย็นๆละ เกือบตรงตรงรับ
อันนี้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ม
อันนี้ส่วีนตัว
ความนิยมนะของจังหวัดสกลนคร
มี
ปึ๊บ
แต่เส้นเละ
สาเกต
มีแต่เส้นเละเนาะ
เส้นเละเส้นเละ
มีเส้นเละ
สั่งเส้นอะไรเหรอเส้นเละ
มีเส้นหมี่ไหม
นี่มีแต่เส้นเละ
ไม่มี
มีเส้นเละ
ไม่มี อันนี้ของใครนะ
ของข่อย
อ๋อใส่
เส้นเละอย่างเดียว
นี่อ่านมาทางนี้
นี่
เส้นเละอย่างเดียวไม่ใช่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
อ่ะ
เอาไป
เดี๋ยว เอาหัน นี่ค่ะมาถึงแล้ว
เอาถังแก๊สขึ้นเอาถังปิดทำไมเอาถังแก๊สขึ้น
ทางแก๊สขึ้นทางแก๊สขึ้น
ไปเลยครับ
เออ
ปล่อยรถไปทีนี้
เสือช่วยเอาทางแก๊สขึ้นหน่อยพูดสุภาพบุรุษ
ถังแก๊สอยู่เอาถังแก๊สขึ้น
ถังแก๊สอยู่ไหน
บ้านป้า
บ้านป้าใครไปเอาเหรอทีนี้
บ้านป้า เอามืดแล้ว
ก็ถอยรถไปไว้ตรงประตูเลย
ใครเข้าไปได้
ไปทำกันสองสามคนก็เยอะ
รู้จะเข้าไป
ฮะ
มืด
ป้าใช้บ้านก็ได้
ผมค่อยๆ
ไปบ้าน
อื่นๆแล้ว
อันนี้อะไรครับ
นี่นะครับ
อันนี้ส่วนตัวครับผม
ส่วนตัวส่วน
กับข้าวลูก
กับข้าวส่วนตัว
ตัว
แล้วก็ถุงขยะส่วนตัวฮะ
รถคันสีฟ้าอยู่ไหน
ขี่เข้าไปเลย ไปขังไอ้เปิดประตูให้พี่ยันไว้ขี่เข้าไปเลย
ภาษาเบิ้งเลยนะนี่ เดี๋ยวคอยเอานี้ไป เก็บก่อน
ไปขังแล้วก็เปิดประตูขี่เข้าไปเลย
เต็มโต๊ะเลยนะฮะคุณผู้ชม
อยู่ตรงไหน
แล้วก็เอี้ยมสีส้มด้วยนะ
เปิดประตูขี่เข้าไปเลย
เอาไปตรงไหน ฮะ
เตรียมเราเอาสีเดียวเลย
เปิดประตูขี่เข้าไปเลยครับเนี่ย มีตรงนี้แหละครัวเลย
เข้าไปเลยใช่ไหม
ครับขี่เข้าไปเลย
โอเค
ไม่ได้ยกไก่
ไปลงด้วยนะ เปิด ขี่เข้าไปอย่างเดียว
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี
โอ้โห
ที่ ได้มีส่วนร่วมนะฮะในการ
โอ้ยเยอะ
ทำโรงทานนะฮะก๋วยเตี๋ยวนะฮะ
มากๆเลย
เบื้องต้นนี่ก็ถ้าดูจาก ถ้วยเนี่ยก็300ใช่ไหมฮะ
แล้วก็มีของเก่าเหลืออยู่อีกนะ
อ๋อของเดิมยังมีอยู่อีก
ใช่
ก็
ของเก่าก็มีเหลือ
300 กว่า
มันเรือกระเป๋าอ่ะ
เลยเอามาอีก 300
คนไปไหน
นะ
คนได้ยินแต่เสียงนะคน
อยู่ไหน
ป่า
ว้าบ่แม่นเพิ่นฮอดบ้านนอนน่ะติ
โอ้กระเป๋าเจ้าเหรอ
ป้าก็ออกเดินทางนะฮะไป
สวนกันอ ยู่บันแวง
สกล นะครับกับปุ๊กนะฮะ
ได้ยินแต่เสียง
สวนกันอยู่
ส่วนไปเสือแล้วก็ไปรับนักเรียนนะครับคุณผู้ชม
ปั้น อันนี้คือผักนะคะ โอ้เส้นก๋วยเตี๋ยว โอ้เส้นก๋วยเตี๋ยวนี้ น่าจะ10 กว่ากิโลนะคะ มาเรียบร้อยแล้ว มาถึงเรียบร้อยแล้วไปเอา แก๊สนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะ เอาแก๊สไปเติมนะคะ พี่อนุวัฒน์ก็จะไปเนาะเป็นคนเอาแก๊สไปเติมให้นะคะเพราะว่าพวกเราก็จะได้ช่วยกันเตรียมนะคะ จะได้ช่วยกันเตรียมเครื่องปรุงนะคะ ป้าดาไปทางใดวะ
งัวเหรอ
งัวอยู่นี่ งัวอยู่กกอันนี้
แก๊สมาแล้วท่านผู้ชม
โอ้ เป็น โอ้ ให้มาลูกพานะล้างเสร็จพอดีเลยใช่ไหม ฮะ ให้มาลูกพามาล้างเสร็จพอดีเลยเหรอ
ล้างเสร็จพอดี
ล้างหม้อให้เสร็จแล้ว
ไม่เป็นไรอย่างนี้การนี้อยู่กันเอออย่างเงี้ยที่ถูกต้องโอ้ไอ้กลัวเลย ไอ้กลัวเลย
ปลาจะกองเลย
อัปเดตล่าสุดขณะนี้ทีมช่างยังไม่เลิกงานเพราะว่าปูนยังไม่หมด ผมบอกว่าปูนเหลือนิดนึง ปูนหมดก็ค่อยเลิกงาน นี่ค่ะ โอ้
ล่องเยอะ
ไวมากเลย FC ดู กลายเป็นห้องน้ำทางเดินไม่ใช่ธรรมดา นะ FC บอกว่า ทางเดิน
กว้าง
ขอให้กว้างนิดนึงกว้างมาก มากมากเลยค่ะท่านผู้ชม นี่นะ FC กว้างจริงๆเลย นี่ เพิ่นก็เร่งงานเร่งเร่งเร่งนะ FC
โต๊ะมาตั้งนั่งทดสอบได้เลย
นะตั้งใจทำงานอย่างเดียวเลย นะน่ารักมากเลยนะคะ นะ
เอาโต๊ะมาตั้งนั่งตลอด
เนี่ยค่ะไวมากๆทีมช่าง นี่ค่ะ ดู คือ ทุกคนสามารถเข้ามายืนได้20 คนอัดกันอยู่ในนี้ได้หมดเลย
ได้แล้ว
เพื่อที่จะรอเข้าห้องน้ำได้ค่ะ20 กว่าคนได้อยู่ นะเพราะว่าถ้าเรียงเป็นแถวยืนเข้าห้องน้ำ นะคะ ห้องน้ำตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของเด็ก นะคะแล้วก็ผู้หญิง เด็กผู้หญิงแล้วก็ ผู้หญิงนะคะ ส่วนคนพิการนะคะก็เห็นป้าบอกว่าเดี๋ยวจะทำ อีกจุดหนึ่งนะคะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเข้ามา อำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการเนาะอาจจะหามุมใดมุมหนึ่งนะคะ ส่วนผู้ชายก็จะเป็นห้องน้ำเดิม งานฉลององค์ปู่แน่นอนว่า คนเยอะแน่นอนนะคะ คนมาใช้บริการห้องน้ำเยอะแน่นอน นะคะเวลาเราจัดงานคนก็จะมาเยอะนะคะจ้ะ ไม่ว่าจะเป็นนางรำไม่ว่าจะเป็นFC ที่เดินทางมาจากกรุงเทพหรือมาจากต่างประเทศนะคะ ก็จะมาใช้บริการห้องน้ำนะคะนี่ค่ะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะคะการที่เรามีสถานที่ นะเขาเรียกว่าเป็น แหล่งท่องเที่ยวหรือ ที่ ไหว้ศรัทธาของแต่ละคนเนาะนะความศรัทธา นะก็ไม่ได้บังคับใครเนาะนะคะความศรัทธาก็อยู่ที่ตัวเรา นะใครศรัทธาก็มีโชคมีลาภไป หรือว่าการหน้าที่การงานต่างๆก็สำเร็จ นะคะจ้ะเขาเรียกว่าคนเราอย่าลบหลู่ นะคะ
ก็สร้างสำเร็จได้เป็นยัง
นะ แล้วก็คนที่มาทำนี้ปู่ก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮง
สาม
นะคะปู่ก็อวยพรให้อยู่แล้วนะคะ
สองตัวก็เอาดอก เนาะ ไอ้สองตัวก็เอาดอก บ่ถึงสามดอก
<laughs> <laughs> นะ อันนี้ก็จะเป็นช่างปึ๊กนะคะเป็นคุณพ่อนะที่มาทำห้องน้ำแอดแอนนะ FC ก็คงจำกันได้ นะพ่อปึ๊กเนาะ นะคุณพ่อก็เป็นคนที่แอดแอนนะไปหาถึงบ้านเลยเพราะว่าผู้ใหญ่เหมาบอกว่าไปถามผู้ใหญ่ว่าผู้ใหญ่ ใครเนาะชื่อช่างปึ๊ก อ๋อนี่ไงบ้านเขาไปอยู่ทางนี้ ไปเลยไปเลย
นั่งไปแล้วสิ
นะแล้วก็คนข้างร้านค้าก็บอก มีคนเดียวล่ะช่างปึ๊กอ่ะไป ก็แนะนำไปครั้งแรกเลยที่ไปหาพ่อ <laughs> ให้มาทำห้องน้ำที่บ้านนะคะ ค่ะ ก็มาสองท่านนะคะจากช่างดงประแดงด้วยนะคะท่านหนึ่งเนาะนะคะ
ต้องประแดง
จ้ะ แล้วก็ใครอีกคนหนึ่งนะ
ช่างตู้ ตอนนี้ป่วย
เพิ่นไปไหน
แล้วตอนนี้เนี่ย
เอ้า ตาไม่สบายแล้วเหรอ
ไม่สบายแล้ว
นะอันนั้นก็
โอ้ป่วยหนักนะ
โอ้
ติดเตียงแล้ว
เอา นะเราก็อวยพรให้คุณพ่อคุณตาเนาะ สุขภาพแข็งแรงแล้วกันนะเพราะว่าตอนที่เพิ่นมาทำห้องน้ำแล้วก็จะมีอยู่3 คนเหมือนกันจำหน้าเพิ่นได้อยู่
ป่วยดิ
โอ้ไม่ได้
โอ้ยบางงานกับป่วยที่จะไปนอนโรงพยาบาล 3 คืน
มาทำบ้านให้ลูกหลานเลยเนาะ อันนี้ก็ใส่วงกบนะคะ ข้างอีกข้างหนึ่งพอข้างนี้ใส่วงกบเสร็จแล้วแล้วก็ก่อปูนเสร็จแล้วเดี๋ยวก็คงต้องรอ นะพรุ่งนี้พ่อทำอะไรคะ
พรุ่งนี้หยุด
พรุ่งนี้หยุดเพราะว่าให้ปูนมันแห้งก่อนใช่ไหมคะ
ให้มันแห้งไปทำบุญก่อนไหมไปวัด
อ๋อใช่พรุ่งนี้เราไปทำโรงทานโอ้โหลืม แหมซื้อโรงก๋วยเตี๋ยวมาทำโรงทาน พรุ่งนี้ก็ทีมช่างก็จะหยุดไปทำบุญนะคะ ที่วัด ศรีสำราญเหมือนกันนะคะจ้ะ เพราะว่า หมู่บ้านเดียวกัน เนี่ยเป็นช่างหมู่บ้านเดียวกัน <laughs> อันนี้ก็เป็นช่างเซียนก่อเลยนะเนี่ย นะโอ้โหพุบพับพุบพับพุบพับนี่เนี่ย นี่ฮะเซียนก่อนะอันนี้ก็เซียนผสมปูนนะนี่ นะมืออาชีพนะฮะนี่เขาเรียกว่าคนเราถ้าทำงานร่วมกันแล้วรู้ใจกันก็จะไว ไปด้วยกันได้นะคะก็เรียกว่าทีมงานไปด้วยกันได้ รู้งาน
กรรมกร ไม่ได้ใส่หัวกรรมกร อะไรมาเนาะ
<laughs> สมัยแอนวัยรุ่นก็ทำอย่างนี้แหละพ่อ จ้ะก็ไปรับจ้างเขาอย่างนี้แหละ เนี่ยเป็นลูกมือ นะเป็นลูกมือเขาเหมือนกัน อ่ะนะก็อัปเดตล่าสุดเนาะทีมช่างก็ยังทำงานอยู่ยังไม่เลิกงานเพราะปูนยังไม่หมด ตอนนี้หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ปูนหมดแล้วนะคะจ้ะ
เลิกงานแล้ว
เลิกงานแล้วนะคะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC อัปเดตล่าสุดนะคะ ก่อนที่ช่างจะเลิกงานนะฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ FC เนาะนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ